อันนี้ก็หน้าตายังไม่ลบครับ ก็เมื่อวันก่อนก็ ที่เขียนหน้าก็ไปแห่งานมาครับงานบุญบวช ออกการวันแรกครับ ก็อากาศวันนี้ก็ในช่วงประมาณสี่โมงเย็นครับช่วงค่ำๆอากาศกำลังดีครับ เย็นสบายครับ ก็เลยพาชัยมงคลออกมาและ เลี้ยงหญ้าครับ เปลี่ยนอาหารบ้างครับหลังจากกินสับปะรดกิน กล้วยครับประจำทุกวันครับ วันนี้พามาเปลี่ยนอาหารบ้างครับ นี่แหละครับพระเอกตัวจริงของเราครับ รูปหล่อเลยทีเดียวครับสูงสง่าผ่าเผย ไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่ครับย่า อันนี้ก็เลยพา เห็นหญ้าสดๆน่ากินก็เลยพาออกมาเดินและเลียม ไป ก่อนนะครับเผื่อ มันจะพบค่ำก็ได้เวลาจวนเข้าหลัก เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนรสชาติให้บ้าง รูปหล่อเลยทีเดียวครับสง่างาม พาชัยมงคลนี้ก็ถือว่าเป็นช้างที่มีนิสัย ก็ถือว่าในลำดับต้นๆเลยนะครับนิสัยดีครับนิสัยใจคอดีเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ เข้าได้ทุกคนครับเด็กเล็กเด็กใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้หญิงครับเข้าได้หมดครับ ก็นิสัยของเขาก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ปีนี้ก็ ย่างเข้าสิบสองปีบริบูรณ์ครับ นี่ปลายงาครับ ที่แตกหักครับ หลังจากที่เล่นผูกไว้ก็เขาก็จะเล่นโซ่เล่น แล้วก็เกิดอาการ ปลายแตกขึ้นมา ก็นิดหน่อยครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ลมจะแรงไปหน่อยครับวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงค่ำๆครับ อ้วนจ้ำม่ำเลยครับผม ของเป็นหญ้าที่เขาชอบครับ ตรงนี้น่าจะชอบมากกว่าที่อื่นนะ มารถครับมารถไปเพลงดอก ดูท่าทางคงจะอยากเข้าหลักแล้วครับ มันจะอิ่มแล้ว มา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  คลิปนี้ก็คงจะมีไว้สำหรับแค่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามา รับชมและก็เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาติดตามก็ขอขอบคุณมากๆนะครับทุกกำลัง